ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระเจ้านะคะก็ ช่วงนี้ข้าพเจ้าก็ได้รับมอบหมายให้ แบ่งปันพระวจนะคำในบทเรียนของ BSP นะคะ บทเรียนที่3นะคะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะข้าพเจ้านึกว่าพระพรนี้เลื่อนออกไปข้าพเจ้าจะไม่ได้แบ่งปันนะคะแต่พระเจ้าไม่ยอมนะคะยังให้ข้าพเจ้ากลับมาแบ่งปันอีกที่จริงข้าพเจ้าก็อยากลืมไปแล้วไม่ แบบมัน โดยความคิดของเรานะคะเราคิดว่าเราทำไม่ได้เราความรู้น้อยอ่านก็ตะกุกตะกักอะไรเงี้ยข้าพเจ้าก็ ยากข้าพเจ้าว่าไม่อยากแบ่งปันก็ขอบคุณพระเจ้าโทรมาถามอาจารย์อาจารย์ว่าได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นล่ะไม่เป็นไรนะคะก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้า ยังให้ข้าพเจ้ากลับมาทำตรงนี้อีกนะคะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะก็จะ หัวข้อก็จะมาแบ่งปันพระคัมภีร์นะคะก็ แต่ก่อนเราก็รู้นะคะว่าก่อนจะมาเป็นพระคัมภีร์เราก็รู้แต่ว่าพระคัมภีร์เดิมพระคัมภีร์ใหม่มีกี่เล่มพระคัมภีร์เดิมมีกี่เล่มพระคัมภีร์ใหม่มีกี่เล่มแต่เราไม่รู้ว่า กว่าจะมาเป็นพระคัมภีร์ให้เราอ่านอยู่เวลานี้มันต้องผ่านอะไรมาบ้างนะคะต้องผ่านอุปสรรคต้องผ่าน ผู้รับใช้ที่พระเจ้า ดลใจให้เขียนขึ้นนะคะก็เราไม่รู้แต่ วันนี้ข้าพเจ้าก็จะแบ่งปันเล็กๆน้อยๆนะคะเพื่อ ถวายเกียรติแด่พระเจ้าและเพื่อเราที่จะเป็นภาชนะที่จะพระองค์ใช้การได้ในสายพระเนตรของพระองค์นะคะก็ขอพระเจ้าอวยพรให้เราที่จะพึ่งพา ในการที่จะแบ่งปันวันนี้ก่อนอื่นเราจะมาอธิษฐานก่อนนะคะฮาเลลูยาสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาวันนี้ลูกอธิษฐานทูลขอต่อพระองค์ในการที่ลูกจะรับใช้ในงานพันธกิจของพระองค์ในการที่เราจะเติบโตให้เราที่จะเรียนรู้จากว่ากว่าจะมาเป็นพระคัมภีร์ให้เราศึกษาเรียนรู้ในวันนี้เราต้องผ่านอุปสรรคพระองค์ต้องต่อสู้และ ให้ผู้รับใช้ทุกคนใน12สาวกของพระองค์ที่พระองค์ใช้ได้ดลใจให้เขียนขึ้นนั้นต้องผ่านอุปสรรคต้องผ่านการ เข็นฆ่าต้องผ่านอุปสรรคมากมายที่กว่าจะมาเป็นพระคัมภีร์ในวันนี้ได้ก็ขอให้เราให้ลูกในวันนี้วางใจและเชื่อในพระองค์และใช้ความสามารถที่มาจากพระองค์ให้พระองค์ที่จะ อวยพรให้ลูกที่จะ ทำกิจของพระองค์ในวันนี้ให้พี่น้องทุกคนเข้าใจ ในข้อล้ำลึกในการที่จะศึกษาในบทเรียนนี้เพื่อเราจะเป็นคนที่เติบโตเป็นผู้ที่จะพระองค์จะใช้การได้ใน งานพันธกิจต่างๆของพระองค์ที่พระองค์จะใช้พี่น้องทุกคนในวันนี้ร่วมกันให้เรามีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันให้เราที่จะร่วมรับใช้ได้ทุกอย่างในวันนี้เพื่อเราจะ เป็นผลเป็นพรต่อตัวเราเองและต่อผู้อื่นต่อเพื่อนบ้านต่อหมู่บ้านของเรานะคะขอให้พระเจ้าที่จะเมตตาเราใช้เราในวันนี้ขอสติปัญญากำลังที่มาจากพระองค์ลูกถ่อมลงลูกยำเกรงในพระนามของพระองค์นี้ขอพระองค์ใช้ลูกขอพระองค์ใช้ลูกในวันนี้ฮาเลลูยาลูกอธิษฐานขอบคุณพระองค์ลูกขอพึ่งพาในพระองค์ในวันนี้ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าฮาเลลูยาอาเมนขอบคุณพระเจ้านะคะขอบคุณพระเจ้านะคะ วันนี้นะคะก็ก่อนอื่นก็จะมา เริ่มความเป็นมาของพระคัมภีร์นะคะในบทเรียนที่3ของ BSP นะคะพี่น้องทุกคนอาจจะได้ฟังอยู่นะคะก็ บทเรียนที่3นี้พระคัมภีร์มันจะมีอยู่ใน สารระบบพระคัมภีร์ไหนที่อยู่ในสารระบบบ้างก็ข้าพเจ้าก็จะเริ่มอ่านก่อนนะคะก็จะแบ่งปันเยอะๆนะคะ พระวจนะคำของพระเจ้าไม่ได้เริ่มต้นเป็นหนังสือเล่มเดียวนะคะแต่ก่อนเนี่ยพระเจ้าจะ เป็นหนังสือหลายม้วนนะคะเป็นหนังสือหลายม้วนแล้วก็จะมี ผู้เผยพระวจนะ ที่พระเจ้าที่จะใช้ให้มาเขียนนะคะก็ มี หลายยุคหลาย คนนะคะที่จะมาเขียนแต่ก่อนน่ะพระเจ้าจะเรียกพระคัมภีร์เดิมเรียกว่าพระคัมภีร์ฮิบรูนะคะเพราะว่าพี่น้องแต่ก่อนน่ะคนยิวในยุคพระเยซูจะมีพระคัมภีร์ฮิบรูนะคะยังไม่มีการเขียนพระคัมภีร์ใหม่นะคะแล้วก็ คริสเตียนมีพระคัมภีร์ฮิบรูแล้วก็เรื่องราวของ พระเยซูและคริสตจักรก็คริสเตียนจะเรียกว่าพันธสัญญาเดิมและพระสัญญาใหม่นะคะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะที่พระเจ้าให้เราเรียนรู้ว่าแต่ก่อนน่ะ สมัยก่อนน่ะยุคคนยิวเขาจะในยุคพระเยซูจะใช้เป็นภาษา อะไรภาษากรีกนะคะที่เขา เรียนนะคะและต่อมาภาษา สาวกของพระเยซูจะได้รับการ ดลใจให้บันทึกเรื่องราวของพระเยซูในการทำภารกิจต่างๆและการตั้งคริสตจักรที่พระคัมภีร์ในภาคพระสัญญาใหม่ในคริสตจักร ในคริสตศตวรรษที่4นะคะก็ขอบพระคุณพระเจ้านะคะขอบคุณพระเจ้านะคะก็ข้าพเจ้าจะ ไม่อ่านหมดนะคะแต่ข้าพเจ้าจะมีความประทับใจคือ ในพระคัมภีร์ฮิบรูเนี่ยจะมีอยู่24เล่มนะคะแต่ก่อนน่ะยุคของคนยิวเขาจะใช้เรียกว่าพระคัมภีร์ฮิบรูเขาจะไม่เรียกพระคัมภีร์เดิมนะคะรวมทั้งหมดก็พระคัมภีร์เดิมจะมี13 19เล่มพระคัมภีร์ใหม่มี27เล่มก็รวมกันเป็น66เล่มนะคะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ ก็แต่ก่อนนะคะ คนยิวจะมีพระคัมภีร์ฮิบรูพันธสัญญาเดียวเขาจะไม่เรียกว่าพันธสัญญาใหม่ และพันธสัญญาใหม่ของคริสเตียนก็จะไม่อยู่ในสารระบบของพระคัมภีร์ของชาวยิวนะคะเพราะว่าเขาจะเอาแต่ภาษาเอาพันธสัญญาเดิมนะคะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะแต่ข้าพเจ้าประทับใจมีอยู่บทหนึ่งนะคะก็ อยู่ใน พระคัมภีร์พันธสัญญาเดิมของคริสเตียนหมาย เหมือนสารระบบพระคัมภีร์ ฮิบรูแต่ใช้ใน ระบบแตกต่างกันนะคะเช่นคริสเตียนนับผู้เผยวจนะน้อยเป็นพระคัมภีร์12เล่ม แต่ทานัคนับเป็นเล่มเดียวพระธรรม เอสรากับเนหามีในทานัคก็เป็นเล่มเดียวเป็นต้นนะคะ สารระบบพระคัมภีร์ฮิบรู มีพระธรรมอยู่24เล่มนั้นผู้เชี่ยวชาญพระคัมภีร์ฮิบรูระบุว่า เอสราปุโรหิตเป็นผู้รวบรวมนะคะไม่มีการเปลี่ยนแปลงสารระบบตั้งแต่ยุคนั้นเป็นต้นมาเมื่อดูเหตุการณ์ที่บันทึกไว้แล้วในพระคัมภีร์เรื่องนี้ ข้าพเจ้าก็ไม่เคยรู้นะคะว่าเอสรากับเนหามีน่ะในราวปี 430 ปีก่อนคริสตศักราชนะคะก็ ไม่น่าเชื่อว่า ท่านได้ พระเจ้าเนี่ย ได้เห็นว่าพระหัตถ์ของพระเจ้าอยู่กับเอสราและพระเจ้านะอวยพรให้เอสราเป็นผู้เขียนนะคะพระคัมภีร์เดิมนะคะก็ เอสราอยู่ในพระคัมภีร์บทที่7ข้อ6นะคะก็ ที่ข้าพเจ้าชอบก็คือเดี๋ยวข้าพเจ้าจะอ่านให้ฟังนะคะ เอสราคนนี้ได้ขึ้นไปจากบาบิโลนท่านเป็นธรรมจารย์ ชำนาญเรื่องธรรมบัญญัติของโมเสสซึ่งพระยาเฮวา พระเจ้าแห่งอิสราเอลประทานให้และพระราชาประทานทุกอย่างที่ท่านทูลขอเพราะว่าพระหัตถ์ของพระยาโฮวาเฮโวาพระเจ้าของท่านอยู่กับท่าน ก็หมายความว่า พระเจ้านะคะประทานการเขียนต่างๆเนี่ยให้ท่านเอสรานะคะคือท่าน คือให้เก่งด้านการเขียนนะคะเขียน เกี่ยวกับพระคัมภีร์บท บัญญัติต่างๆนะคะเกี่ยวกับกฎหมายแล้วพระหัตถ์ของท่านนี่พระเจ้าประทานให้กับท่านนะคะแล้วก็ เอสราบทที่7ข้อ10ระบุว่าเอสราได้ตั้งใจของท่านที่จะศึกษาธรรมบัญญัติของพระเจ้าและกระทำตามและสอน กฎหมายและ กฎหมายกฎเกณฑ์ของพระองค์ให้คนอิสราเอลนะคะคือท่านเป็นคนที่เก่งด้านกฎหมายก็ถ้าเปรียบเทียบข้าพเจ้าก็เหมือนผู้พิพากษาใช่ไหมคะหรือเป็นทนายไปอย่างนั้นนะคะคือเก่งด้านกฎหมายนะคะก็ แล้วก็มีกษัตริย์ขององค์หนึ่งนะคะ ชื่ออาธาเซอร์ซีสนะคะพระราชาแห่งเปอร์เซียนะคะได้ออกกฤษฎีกามีความบางตอนว่า ใน เอสราบทที่7ข้อ21เราคือ อาธาเซอร์ซีสพระราชาได้ออกกฤษฎีกาไปยังนายคลังในมณฑลฟากแม่น้ำข้างตะวันตกว่าสิ่งใดๆที่เอสราปุโรหิตธรรมาจารย์ของพระธรรมบัญญัติแห่งพระเจ้าของฟ้าสวรรค์ต้องการจากท่านจงกระทำให้เขาด้วยความสัตย์ซื่อนี่เป็นคำสั่งของพระราชานะคะคือให้ความช่วยเหลือเอสราผู้ จะเขียนพระธรรมของพระเจ้าในวันนี้นะคะคือข้าพเจ้าขอบคุณมากถ้ามีพระมหากษัตริย์มาเข้าข้างเราเนี่ย โดยมีพระเจ้านำหน้าเราอย่างเงี้ยก็คงดีนะข้าพเจ้าขอบคุณนะคะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะแล้วก็ในเอสราข้อ7ข้อ25ถึงข้อ26นะ ส่วนเจ้าเอสราตามพระสติปัญญาแห่งพระเจ้าของเจ้า อันอยู่ในมือของเจ้าจงแต่งตั้งพนักงานผู้ปกครองและผู้พิพากษาประชาชนทั้งปวงในมณฑลฟากแม่น้ำข้างตะวันตกคือทุกคนที่รู้บรรดาธรรมบัญญัติของพระเจ้าของเจ้าและคนเหล่านั้นที่ไม่รู้เจ้าทั้งหลายจะต้องสอน ผู้ใดที่ไม่เชื่อฟังธรรมบัญญัติของพระเจ้าจง ของเจ้า และ
กฎหมาย
กฎหมายของพระราชาก็ พิพากษาลงโทษเขาอย่างเคร่งครัดจะเป็นโทษถึงตายถึงหรือถึงเนรเทศหรือถึงริบทรัพย์ของเขาหรือถึง จำขังก็ได้นะคะคือ แต่ พระเจ้า พระราชาสั่งเลยนะคะว่าถ้าใครไม่ทำตาม เอสรานะคะก็จะ พระเจ้าให้สอนนะคะให้สอนชนชาติอิสราเอลนะคะว่าให้ทำตามที่เอสรา สอนนะคะให้สอนผู้ใดที่ไม่เชื่อฟังก็จะถูกลงโทษนะคะก็ เหมือนอย่างว่าถึงตายหรือถึงเนรเทศหรือขับไล่ออกไปเลยนะคะหรือขังคุกนะคะ ก็ เป็นที่น่าอัศจรรย์ใจนะคะที่ก่อนที่จะได้ไปสอนนะคะคือชนชาติอิสราเอลได้ตกไปเป็นเชลยที่กรุงบาบิโลนแล้วนะคะและต่อมาพระราชา ที่มาครองแผ่นดินนั้นจะได้ออกกฤษฎีกาให้กลับบ้านไปบ้านเมืองของตนไปให้สอนธรรมบัญญัติพร้อมทั้งให้อำนาจเด็ดขาดในแต่งตั้งคนที่จะช่วยงานในการสั่งการ รวมทั้งให้อำนาจลงโทษประหารชีวิตเพื่อไม่ให้ผู้ใดขัดขวางหรือไม่เชื่อฟังได้อีกทั้งให้นายคลังสนับสนุนด้านการเงินด้วยนะคะก็เป็นคำสั่งของ พระราชานะคะที่ออกคำสั่งให้อิสราช่วยเหลืออิสราในการที่จะออกกฎหมายกฤษฎีกาในการที่จะ รวบรวมพระคัมภีร์นะคะเป็นพระคัมภีร์เดิมนะคะให้เขียนนะคะคือการ ศึกษาพระบัญญัติและ ธรรมบัญญัติต่างๆนะคะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะข้าพเจ้าก็ขอบคุณพระเจ้านะคะก่อนที่จะได้สอนแต่คืออิสราเอลก็ตกไปเป็นเชลยเสียแล้วนะคะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะก็ข้าพเจ้าก็จะเอาแค่นี้นะคะก็จะสรุปนะคะก็ที่จริงมีเยอะนะคะแต่เดี๋ยวให้อาจารย์แบ่งต่อก็ได้นะคะสรุปก็คือพระวจนะไม่ได้เริ่มต้นเป็นหนังสือม้วนเดียวนะคะ มีหนังสือหลายม้วน มีปัจจัยที่ทำให้ต้องรวบรวมหนังสือต่างๆที่เป็นพระวจนะคำของพระเจ้าเป็นรายชื่อหนังสือที่ได้รับการยอมรับว่าศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้บรรทัดฐานความเชื่อ ทั้งภาษาไทยใช้คำว่าสารบบเมื่อต่างคนต่างสรุปรายชื่อหนังสือที่ยอมรับจึงเกิดพระคัมภีร์ในสารบบต่างๆกันส่งผลให้ความเชื่อของคริสตจักรแตกต่างกันไปบ้างน้อยบ้าง ในการพิจารณาว่าหนังสือเล่มใดได้รับการดลใจจากพระเจ้าเราจะมาศึกษาใน บทเรียนต่อไปนะคะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะข้าพเจ้าก็ขอแค่นี้นะคะนอกนั้นให้อาจารย์แบ่งปันต่อแล้วก็ขอบคุณนะคะสำหรับการแบ่งปันวันนี้ก็จะขอพระเจ้าเมตตาให้เราที่จะ กล้าแสดงออกนะคะก็ขอบคุณพระเจ้า เราจะมาอธิษฐานขอบคุณนะคะฮาเลลูยาสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาเจ้าวันนี้ลูกอธิษฐานขอบคุณสำหรับการแบ่งปันเพียงเล็กน้อยด้วยสติปัญญาที่มาจากพระองค์ด้วยกำลังที่มาจากพระองค์บางครั้งลูกก็ไม่เข้าใจก็ขอพระเจ้าเมตตาอวยพรให้ลูกที่จะได้ศึกษาและเข้าใจให้ล้ำลึกข้อล้ำลึกในพระวจนะคำของพระองค์ให้เราที่จะ ยกพระคัมภีร์ทุกตอนทุกบทเข้ามาอยู่ในชีวิตจิตใจที่เราจะศึกษาอ่านด้วยความเข้าใจอ่านด้วยความ สติปัญญาที่มาจากพระองค์เราจะไม่ หันเหหรือหันไปทางอื่นเราจะ จดจ่อมีใจจดจ่อและ เชื่อฟังและทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ทุกอย่างทุกข้อในพระคัมภีร์ทุกอย่างที่พระองค์ทรงให้ ผู้รับใช้ทุกคนได้เขียนขึ้ ให้เราที่จะนำมาปฏิบัติและใช้การได้เพื่อเกิดผลเพื่อเราจะเป็นคนที่ใช้การได้ในสายพระเนตรของพระองค์ที่เราจะไม่ละจากการศึกษาพระวจนะคำพระองค์ให้เราเห็นคุณค่าพระวจนะคำของพระองค์ที่เราจะไม่ทิ้งขว้างพระวจนะคำของพระองค์ให้ห่างออกไปจากชีวิตของเราแต่เราจะให้แนบสนิทกับชีวิตของเราเพื่อเราจะเกิดผลเกิดพรในชีวิตของเราและเป็นผลเป็นพรต่อพี่น้องญาติพี่น้องพ่อแม่ทุกคนให้เขามีความเชื่อในพระองค์ยิ่งยิ่งขึ้นไปขอพระเจ้าเมตตาขอการ เปิดหูเปิดตาเปิดใจให้เราที่จะรับพระวจนะคำกินเข้าไปเยอะๆให้เราที่จะอ้าปากกว้างๆรับเข้าไปกินเข้าไปให้ มากๆเพื่อเราจะ ได้มีผลพระวิญญาณที่ก้าวใหญ่และเราจะทำสิ่งไหนพระองค์จะตอบเราเราจะได้ยินจากเสียงพระองค์เราจะทำตามน้ำพระทัยให้ถูกทุกข้อที่พระองค์ใช้เราในวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนในวันนี้ลูกอธิษฐานโมทนาพระคุณสรรเสริญพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมนตบมือให้ครับ พี่น้องก็ เราพี่น้องเห็นในกลางจอไหมครับแล้วเราจะอ่านด้วยกันตรงที่ มาร์กไว้นะครับคือ นะครับเอสราบทที่7นะครับ ตรงที่มาร์กไว้คือทุกคนที่รู้ บรรดา ธรรมบัญญัติของพระเจ้าของเจ้าและคนเหล่านั้นที่ไม่รู้เจ้าทั้งหลายจะต้องสอน พี่น้องลองอ่านอีกรอบหนึ่งครับว่า คือทุกคนที่รู้ บรรดาธรรมบัญญัติของพระเจ้า ของเจ้าและคนเหล่านั้นที่ไม่รู้เจ้าทั้งหลายจะต้องสอน มีคำถามคือว่า พี่น้องตอนนี้เราเป็นคนที่ รู้ ธรรมบัญญัติ หรือ เราเป็นคนที่ไม่รู้
ไม่แน่ใจ
อ่ะ
เอเมน
เอาความจริงวันนี้เรามาเรียนเรื่องความจริงเอาความจริงว่า ใครรู้ยกมือขึ้น ใครไม่รู้ยกมือขึ้น เราจะยกทั้งสองตำแหน่งใช่ไหม
รู้บ้างไม่รู้บ้างแล้วแต่อารมณ์
แล้วพระคัมภีร์บอกว่า และคนเหล่านั้นที่ไม่รู้ เจ้า จะต้องสอน บอกตัวเองว่าคนเหล่านั้นที่ไม่รู้เจ้าจะต้องสอนใครครับชี้ตัวเราเองก็อยากจะหนุนใจพี่น้องว่า ทำไม เราถึงให้ความสำคัญเรื่องศึกษาพระวจนะพระเจ้า อาเมนไหมครับ ก็เพื่อเราจะสามารถที่จะ เรียกว่า
ธงไหน
ได้รับพระพร
หาธงเหรอธง
และก็ในพระคำตอนนี้บอกเราจบเลยนะครับเอสราบทที่7ข้อ25 26นะ ถ้าเราไม่รู้ เราก็ไม่รู้ว่า จะเชื่อฟัง อย่างไร จะไปยังไงต่อและเราก็จะมีโอกาสที่จะถูกลงโทษใช่ไหมครับ ถ้าเราไม่รู้จัก นะครับพระคำพระเจ้าบอกว่า ในข้อ26เห็นบอกว่า ให้พิพากษาลงโทษอย่างเคร่งครัด จะโทษถึงตายถึงเนรเทศถึงริบทรัพย์ถึงถูกจับขัง นะครับนั่นคือสิ่งหนึ่งที่ อยากจะหนุนใจพี่น้องว่า วันเนี้ยเรา มาโบสถ์ เรามานมัสการพระเจ้าเรามาอธิษฐาน และสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็คือว่าเราจะต้อง มาเพื่อ save ใครครับ save ตัวเราเองแล้วก็ save คน ทุกคนที่เรารู้จัก save หมายถึงปกป้องดูแล ให้ได้รับ พระพรที่มาจากพระเจ้าตามเขาเรียกว่าตามสมควรแล้วก็ตามสิทธิ์ที่เราจะได้รับเราเป็นคน ที่พระเจ้าเรียกว่าลูกของพระเจ้าและเรามีสิทธิ์ในแผ่นดินสวรรค์เสร็จแล้วถ้าเราเองมาโบสถ์เพื่อที่เราจะมาเรียนรู้กฎแห่งการไปอยู่สวรรค์และการเดินทางระหว่างทางเพื่อที่จะไปสวรรค์ นะครับเราจะต้องเป็นผู้เล่นที่ save ตัวเองได้ play safe และได้รับพระพรไปด้วยนะครับฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราเห็นพระคำตอนนี้เราก็กลับมาเพื่อเตือนใจเราเองสอนใจเราเองว่า เมื่อพระเจ้าประทานพระคัมภีร์ พระวจนะให้กับเราแล้วเรารู้แล้วว่ามีประโยชน์แต่ณตอนนี้ เราเข้าใจว่า และทุกคนก็เข้าใจว่าไม่มีความสามารถจดจำได้ทั้งหมด ใช่ไหม นี่คือความจริงใช่ไหมครับความจริงคือในความจำกัดของความสามารถเราเนี่ยเราไม่สามารถจดจำได้ทั้งหมด แต่สิ่งหนึ่งที่เราเริ่มต้น เพื่อเราจะสามารถกลับกลายเป็นคนที่ อยู่ในหนทางแห่งพระพรก็คือการที่เราจะศึกษา พระวจนะคำพระเจ้าและดำเนินอย่างมีสติ เห็นไหมครับฉะนั้นสิ่งที่
ธงอ่ะ
ขีดเส้นใต้ มีความคาดหวังและคริสตจักรมีความคาดหวังว่า เจ้าทั้งหลายจะต้อง พูดด้วยกันสอน บอกหน่อยครับสอน
สอน
สอนใครก่อนครับ
สอนตัวเองก่อน
สอนตัวเองพระเจ้าคาดหวังให้เราสอนพระคำตัวเองสอนแล้วก็ประพฤติตามคำสอนอาเมนไหมครับเราจะไม่ใช่แค่สอน เหมือน เรียกว่า เปิดเพลงฟังเปิดคำสอนจากลำโพงเปิดจากมือถือแล้วก็ฟังคำสอนแล้วก็ผ่านไปแล้วมีความรู้เฉยๆเราจะไม่ขอเป็นอย่างนั้นแต่ขอให้เป็นคำสอนที่สามารถทำให้ชีวิตเราได้รับการ
อ่า
เปลี่ยนแปลง
เอาสอน
ให้เป็นเหมือนพระเจ้ามากยิ่งขึ้นเห็นไหมครับ บอกตัวเองสอน มีความคาดหวังนะครับพี่น้องทุกคนทีนี้ทุกคนสามารถ สอนได้
เอเมน
เอเมน นะครับสอนได้นะครับบอกว่าคนที่เล็กน้อยที่สุดก็สอนได้
เอเมน
คนที่อายุเยอะที่สุดก็สอนได้ใช่ไหมครับเยล่าพ่อศูนย์ นะครับเราสอนในสิ่งที่เราเรียนรู้ได้ศึกษาและ
เปรี้ยว กินอะไรล่ะ
หนึ่งคือต้องถูกต้องด้วยตามหลักพระวจนะ
เออ
นะครับเพื่อเราจะ รับพระพรร่วมกัน วิธีการสอนที่ง่ายที่สุดก็คือการเป็นแบบอย่าง แห่งการ
เปรี้ยว
ติดตามพระเจ้าอาเมนไหมครับ นะครับนั่นคือสิ่งหนึ่งที่เราเรียนรู้ว่าการที่เราจะเป็นแบบอย่างในการติดตามพระเจ้าพระเจ้าหนุนใจเราว่า
อืมอืม
เห็นพี่น้องเห็นในข้อนั้นเอสรา ตามพระสติปัญญาแห่งพระเจ้า นะครับ
อย่าชนโต๊ะนะ
ของเจ้าอันอยู่ในมือของเจ้าจงแต่งตั้ง
นั่งก็เหยียดขาให้
นะครับเอสราไม่ได้สอนคนเดียวเอสราบอกว่าแต่งตั้งพนักงานผู้ปกครองผู้พิพากษาประชาชน นะครับผู้ปกครองนะครับผู้พิพากษา นะครับพี่น้องลองนึกดูดีๆว่าผู้ปกครองควรมีลักษณะอย่างไร
มีคุณ
ผู้พิพากษาควรมีลักษณะอย่างไร
ติธรรม
พี่น้องทุกคนเนี่ยเป็นทั้งผู้ปกครองและเป็นทั้งผู้พิพากษาอยู่ทุกวัน พี่น้องเชื่อไหม ชอบตัดสิน ชอบจัดการ ใครจัดการผู้ปกครองจะมักจะจัดการใช่ไหมครับ ผู้ตัดสินก็มักจะพิพากษาผู้อื่นตัดสินผู้อื่นนั่นครับก็คือว่าเรามีอยู่แล้วแต่สิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เรามีมากกว่านั้นก็คือว่า ให้เราสามารถที่จะ
เป็นอะไร
พี่น้อง
อ๋อ
อ่านคำว่าคือทุกคนที่รู้นะครับทุกคนที่รู้ พระคัมภีร์เขียนน่ารักมากว่าบรรดาธรรมบัญญัติของพระเจ้า เขาเขียนว่าบรรดาธรรมบัญญัติของพระเจ้าแปลว่าอะไรครับ พระคำพระเจ้าไม่ได้มีอันเดียวมีมาก เลยใช้คำว่าบรรดา และเรียกว่าวันนี้ บรรดาผู้เชื่อมานมัสการ ที่ โบสถ์ บรรดาก็หมายความว่าเราหลายหลายคนมารวมกัน แล้วก็พระคำพระเจ้าไม่ได้เป็นแค่หนึ่งเดียวเป็นแค่แบบคำเดียวหรือเป็นแค่ซิงเกิลแต่มีหลากหลายคำนะครับคนเหล่านั้นไม่รู้มีมากที่ไม่รู้อาเมนไหมครับ และวันนี้เราที่นี่ เริ่มรู้แล้ว เอเมน วันนี้เราเรียนรู้ว่าอย่างน้อยพี่น้องต้องจำชื่อเอสรานะเอสราเกิดในยุคเดียวกับเนหมี นะครับ ก็ ถูกเรียกว่าจับไปเป็นเฉลยแล้วก็ได้ รับสิทธิ์ให้กลับมาฟื้นฟู อิสราเอลนะครับพระเจ้าทรงอยู่กับเอสรานะครับเอสราดูเหมือนจะเกิดเป็นอิสราเอลที่ไปเกิดอยู่ต่างแดน นะครับไม่ได้เกิดอยู่ในอิสราเอลนะครับพ่อแม่ถูกจับไปเป็นเฉลยนะครับ แล้วก็ได้รับการเรียนการสอน เรียกว่าพระคำในต่างแดนแล้วก็ วันหนึ่งก็คือได้รับใช้พระราชาแล้วพระราชาก็เห็นว่าพระเจ้า นะครับพระนามพระเจ้าอยากบอกว่าพระนามพระเจ้าในพระคัมภีร์เดิมเนี่ย เขียนว่า พระยาเวห์ แต่ คน ฮีบรู นะครับเขียนว่าพระยาเวห์พี่น้องพูดกันพระยาเวห์ แต่คนฮีบรูเนี่ย มิกล้าออกเสียงว่าพระยาเวห์ เลยใช้คำว่าพระเยโฮวา นะครับดูเหมือนกับเป็นคำผวนกันก็คือว่าเขาจะเรียกว่าพระเยโฮวา ชื่อจริงๆชื่อพระยาเวห์แต่ถ้าออกชื่อตรงๆเช่น เราอาจจะเป็น คนไทยอาจจะถือคล้ายๆกับคน อิสราเอลเช่นผู้สูงศักดิ์ใหญ่ๆเช่นรัชกาลที่9โทษนะเขาเรียกว่า จะมีคนเรียกว่า ภูมิพล เรียกแต่ชื่อไปเลย ก็มิ สมควรใช่ไหมครับเช่นจะเรียกคนที่แบบ มีศักดิ์ที่สูงสูงมากๆแล้วเรียกชื่อไปเลยก็เป็นการไม่ให้เกียรติ นะครับก็จะคล้ายๆกันประมาณนั้นนะครับก็เลยเรียกประมาณนี้ว่าอย่างน้อยวันนี้เราเป็นคนที่ พระเจ้าเลือกเรามาแล้วแล้วเราจะตั้งใจเรียนและตั้งใจ สอนเอเมนไหมครับ
เอเมน
เรียนไปด้วยสอนไปด้วยเปลี่ยนแปลงชีวิตไปด้วยนะครับไม่มีใครที่ เขาเรียกว่าเก่งมาแต่เกิดแต่วันนี้เราเห็นเอสราเป็นตัวอย่างแล้วก็เห็นพระคำตอนนี้เพื่อเราจะจำแล้วก็กลับบ้านไปด้วยอย่างน้อย BSP วันนี้บทที่3เราจำเรื่องเอสรากับเนหะมีเราจำเรื่องว่าเราจะเรียนและเราจะสอน อาเมนนะครับแล้วเราค่อยไปอ่านแล้วก็พี่น้องหนุนใจว่าไปเปิดฟังอีกหลายๆรอบนะครับเดี๋ยวจะแชร์ให้แบบเขาเรียกว่าแชร์ซ้ำๆอีกสักรอบหนึ่งบทที่1 2 3 4แล้วก็ รบกวนเขาเรียกว่าอะไรนะ เอาไว้ในโน้ตหรือ list นะครับเราจะ save ไว้ในนั้นเพื่อเราจะได้สามารถเปิดฟังซ้ำๆได้พี่น้องมีสอบเอเมนไหมครับเพื่อเราจะสามารถวัดความรู้ แบบที่เรามีอาเมนถ้าเราไม่มีเราก็จะซ่อมเพื่อจนผ่าน นะครับเราจะสอนกัน จนเข้าใจและจนเราทุกคนที่นี่เป็นครูได้ เอเมน จะแบบนั่งอยู่อีก10 ปีทุกคนเป็นอาจารย์ได้ ฮาเลลูยาเราจะไม่นั่งเป็น แค่ผู้ชมเราจะต้องลงมาเป็นผู้เล่นด้วยเอเมนไหมครับเพื่อเราจะสามารถที่จะ รับพระพรแบบผู้เล่นเราจะไม่ได้รับพระพรแบบผู้ชมอธิษฐานด้วยกันแล้วเราจะนมัสการพระเจ้าในเวลาต่อไปข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้ที่เราได้มีโอกาสในการแบ่งปันพระวจนะพระเจ้าร่วมกันและขอพระองค์ทรงสถิตอยู่กับพี่น้องเพื่อที่จะสามารถรับใช้พระเจ้าเป็นผู้เรียนอย่างดีเป็นผู้สอนและเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าขอพระเจ้าสถิตด้วยอวยพรพี่น้องทุกคนในเวลานี้เพื่อเราทุกคนจะได้รับพระพรร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
แม่ ซ่อมธงให้
อาเมนตบมือกับพระเจ้าของเราครับ
อาเมนแม่ซ่อม มาซ่อม